วัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับป้อมพระเครื่องพระเหมาราคาแบ่งปันนะ วันนี้ก็มีพระเก่าๆสวยๆมานำให้พี่ได้ชมได้เช่าหาสะสมนะครับ เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ใน วันนี้ก็มี2ราคาแบ่งปันเหมือนเดิมนะครับ มีรายการองค์ละ300บาทกับ องค์ละ500บาทนะครับนะ <coughs> รายการองค์ละ300บาทนะครับ มี <coughs> ส่วนช่องทางการชำระเงินเราก็มีบริการเก็บเงินปลายทางและแบบโอนนะครับนะ รายการองค์ละ300บาทนะพี่นะ ก็ขออนุญาตเก็บปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่ม50บาทนะครับนะ นะครับนะ นี่ แล้วเผื่อพี่ท่านใดอยากชมรูปเพิ่มเติม นะครับ สามารถสแกน QR code ไลน์ตรงนี้ได้นะครับนะ สามารถสแกน QR code ไลน์ตรงนี้ได้เลยนะครับนะ ส่วนพี่ท่านใดนะครับไม่ได้เล่นไลน์แต่ชอบสนใจในรายการพระนะครับนะก็สามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์โทร 099-236-3998 นะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์เป็นเบอร์โทรได้ด้วยนะครับนะเผื่อพี่ท่านใดสแกน QR code ไม่เป็นนะนี่ แล้วก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะ บอกพี่ป้อมอัดคลิป นะครับนะ นี่มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็มาชมพระรายการที่1เลยนะครับ รายการที่1นะเป็นพระสมเด็จนะพี่นะเป็นพระสมเด็จเก่าๆแบบนี้นะครับ นี่ด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะ รายการนี้300บาทนะครับ เป็นรายการที่1นะครับ <coughs> นี่รายการที่2นะครับก็เป็นพระสมเด็จลงรักนะครับ ลงรักปิดทองนะครับ เป็นพิมพ์คล้ายๆปกโพนะพี่นะ นี่ด้านหลังนะครับ รายการนี้300บาทนะครับ เป็นรายการที่2นะครับ ต่อไปรายการที่3นะครับเป็น พระสมเด็จลงรักปิดทองนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อเก่าประมาณนี้นะครับ รายการนี้300บาทนะครับ เป็นรายการที่3นะพี่นะ ส่วนรายการที่4นะครับ เป็นพระ สมเด็จนะครับ เป็นพิมพ์เส้นได้นะพี่นะ องค์นี้เป็นพระพิมพ์เส้นได้นะครับนะ นี่ รายการนี้300บาทนะครับ เป็นรายการที่4นะพี่นะ ต่อไปรายการที่5นะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณไม่ทราบที่นะครับ เป็นพระเหรียญหล่อโบราณมีหูไม่ทราบที่นะพี่นะ รายการนี้300บาทนะครับ เป็นรายการที่5นะพี่นะ ต่อไปรายการที่6นะครับ เป็นพระ กีบบัวนะครับนั่งสมาธินะเป็นพระ ทรงกีบบัวนั่งสมาธินะครับด้านหลังนะครับนี่เป็นพระปิดตาและมี ตัวยันตัวอักขระนะพี่นะนี่เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับเป็นเนื้อเมฆพัดนะพี่นะ นี่ รายการนี้300 บาทนะครับรายการที่6นะครับ ต่อไปรายการที่7นะครับเป็นพระเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะพี่นะ นี่ รายการนี้300 บาทนะครับรายการที่7นะครับ ต่อไปรายการที่8นะครับ เป็นพระเหรียญกรมหลวงชุมพรนะพี่นะเป็นเหรียญทรงข้าวหลามตัดทรง ข้าวหลามตัดแบบนี้นะครับเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับ2466นะพี่นะ นี่รายการนี้300 บาทนะครับรายการที่8นะพี่นะ ต่อไปรายการที่9นะครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะพี่นะ นี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ2470นะครับ นี่รายการนี้300 บาทนะครับรายการที่9นะพี่นะ ต่อไปรายการที่10นะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับ2469นะพี่นะนี่ด้านหลังนะครับด้านหลังนะพี่นะ นี่ รายการนี้300 บาทนะครับเป็นรายการที่10นะ ต่อไปรายการที่11นะครับเป็นพระปิดตานะพี่นะเป็นพระปิดตาเมฆพัดนะครับหลังยันแบบนี้นะครับหลังยันแบบนี้นะพี่นะนี่ ดูนะครับ นี่ดูเก่าๆแบบนี้นะพี่นะ รายการนี้300 บาทนะครับรายการที่11นะครับ ต่อไปรายการที่12นะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อพุ่มนะพี่นะเป็น น่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มนะพี่นะนี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับนี่ สวยๆคมๆแบบนี้นะรายการนี้300 บาทนะครับรายการที่12นะครับ ต่อไปรายการที่13นะพี่นะเป็นพระเหรียญหลวงปู่ขาวนะพี่นะเป็นพระเหรียญหลวงปู่ขาวนะครับ2469นะพี่นะ วัดหลักสี่นะครับด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะ นี่รายการนี้300 บาทนะครับรายการที่13นะพี่นะ ต่อไปรายการที่14นะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อสำริดนะพี่นะเป็นพระปิดตาเนื้อสำริดนั่ง นี่นั่งแบบนี้นะครับมีลงรักนะพี่นะเป็นเนื้อสำริดลงรักเก่าด้วยนะพี่นะนี่นะครับรายการนี้300 บาทนะครับ รายการที่14นะพี่นะเป็นรายการที่14นะครับ ต่อไปรายการที่15นะพี่นะ เป็นพระเหรียญหลวงปู่สุขนะครับวัดโพทรายทองนะพี่นะเหรียญหลวงปู่สุขวัดโพทรายทองนะครับนี่รายการนี้300บาทนะครับรายการที่15นะพี่นะ รายการที่15นะครับ ต่อไปรายการที่16นะครับ นี่เป็นพระเหรียญหลวงพ่อฉุยนะพี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับ2465นะครับ นี่ด้านหลังนะพี่นะ นี่ รายการนี้300บาทนะครับเป็นรายการที่16นะพี่นะรายการที่16นะครับ ต่อไปรายการที่17นะครับ เป็นพระเหรียญหลวงปู่ไข่นะพี่นะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับนี่ ด้านหลังนะครับด้านหลังเป็นคล้ายๆแบบนี้นะพี่นะ นี่หลังคล้ายๆวงเดือนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่นะนี่ สวยๆแบบนี้นะรายการนี้300บาทนะครับรายการที่17นะพี่นะ <coughs> ต่อไปรายการที่18นะครับรายการที่ ต่อไปนะครับรายการที่18นะพี่นะ เป็นพระปิตาเนื้อเมฆพัดนะเป็นพิมพ์3เกลอนะพี่นะนี่เป็นพิมพ์3เกลอแบบนี้นะครับนี่นะครับ เป็นแบบนี้นะพี่นะ นี่ รายการนี้นะครับ300บาทนะครับรายการที่18นะเป็นพระปิตาเมฆพัดนะครับพิมพ์3เกลอไม่ทราบที่นะพี่นะ นี่ รายการนี้300บาทนะครับ ต่อไปนะครับรายการที่19นะครับ เป็นพระปิดตานะครับนี่เป็นพระปิดตา นะครับหลังยันยุ่งนะครับนี่ตรง เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับนั่งบนฐานบัว2ชั้นนะครับฐานบัว2ชั้นแบบนี้นะ นี่นะครับ นี่ รายการนี้300บาทนะครับรายการที่19นะพี่นะ ต่อไปรายการที่20นะครับ เป็นพระหลวงปู่ทวดอาบาเช่นะพี่นะเป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับ อาบาเช่นะพี่นะ นี่นะครับ เนื้อเก่าๆประมาณนี้นะพี่นะ นี่รายการนี้300บาทนะครับรายการที่20นะพี่นะ ต่อไปรายการที่21นะครับ เป็นนี่ หลวงพ่อพรหมนะครับเป็นพระหลวงพ่อพรหมหล่อโบราณนะครับวัดช่องแคนะเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อพรหมนะครับวัดช่องแคนะพี่นะ นี่นะครับจังหวัดนครสวรรค์นะพี่นะรายการนี้300 บาทนะครับรายการที่21นะครับ ต่อไปนะครับรายการที่22นะครับเป็นพระรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะพี่นะ นี่เป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะมีตอก ใต้ฐานแบบนี้นะครับ มีตอกโค้ดมีตอกอะไรนะครับสวัสดี อะไรนี่ครับผู้ทำอะไรประมาณนี้นะพี่นะ รายการนี้เอา300 บาทนะครับเนื้อหาเก่าดีนะพี่นะรายการนี้300 บาทนะรายการที่22นะพี่นะ ต่อไปรายการที่23นะครับ เป็นพระสังกัจจายนะครับเป็นคล้ายๆพระสังกัจจายยืนนะพี่นะ นี่พระสังกัจจายยืนนะครับเนื้อออกเป็น สนิมเขียวหน่อยนะพี่นะเป็นเนื้อโลหะสนิม ออกเป็นสนิมเขียวเก่าๆแบบนี้นะ นี่รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับ รายการที่23นะพี่นะ ต่อไปรายการที่24นะครับ เป็นพระกิ่งนะพี่นะเป็นพระกิ่งพิมพ์สะดุ้งกลับนะพี่นะเป็นพิมพ์สะดุ้งกลับนะครับนี่ เหมือนมีตอกเม็ดโค้ดตรงนี้นะครับมีตอกเม็ดโค้ดตรงนี้นะเป็นพระเนื้อกิ่งเก่าๆแบบนี้นะครับไม่ทราบที่นะพี่นะ นี่ รายการนี้300 บาทนะครับรายการที่24นะพี่นะ ต่อไปรายการที่25นะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อทารุ่นแรกนะครับเป็นพระเหรียญหล่อโบราณ หลวงพ่อทารุ่นแรกนะครับวัดพระเนียงแตกนะพี่นะ ดูเนื้อเก่าๆแบบนี้นะครับโลหะเก่าๆนะรายการนี้นะครับ300 บาทนะครับรายการที่25นะพี่นะ ต่อไปรายการที่26นะครับเป็นพระกิ่งนะครับนี่เป็นพระกิ่งสวยๆแบบนี้นะด้านหลังนะครับเป็นลายมังกรนะครับด้านหลังเป็นลายมังกรแบบนี้นะพี่นะ นี่ เป็นพระกิ่งเนื้อเก่าสวยๆแบบนี้นะครับนี่ รายการนี้เอา300 บาทนะครับรายการที่26นะพี่นะ ต่อไปรายการที่ 27 นะครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นพระรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงิน เป็นพิมพ์ขี้ตานะพี่นะ เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อเก่าๆแบบนี้นะครับ นี่ รายการนี้ 300 บาทนะครับ รายการที่ 27 นะพี่นะ ต่อไปรายการที่ 28 นะครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อยอดนะครับ เป็นพระรูปหล่อโบราณหลวงพ่อยอดนะครับ นี่จังหวัดสระบุรีนะครับ วัดหนองปลาหมอนะพี่นะ นี่ดูเนื้อเก่าๆแบบนี้นะครับ รายการนี้นะครับ 300 บาทนะพี่นะ รายการที่ 28 นะพี่นะ ต่อไปรายการที่ 29 นะครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะพี่นะ เป็นพระรูปหล่อโบราณหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะครับ นี่นะครับ รายการนี้ 300 บาทนะครับ รายการที่ 29 นะพี่นะ นี่ ต่อไปรายการที่ 30 นะครับ เป็นพระกิ่งตั๊กแตนนะครับ หรือกิ่งเขมรนะพี่นะ เป็นกิ่งตั๊กแตนหรือกิ่งเขมรนะครับ นี่ ดูนะครับ เนื้อเก่าๆแบบนี้นะครับ นี่ รายการนี้นะครับ 300 บาทนะพี่นะ รายการนี้ 300 บาทนะครับ รายการที่ 30 นะพี่นะ นี่ นะครับ วันนี้นะครับ รายการองค์ละ 300 บาทก็มีทั้งหมด 30 รายการนะ พี่ๆท่านใดชอบสนใจรายการไหน อย่าลืมโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ นี่ตามช่องทางที่ผมขึ้นไว้ให้แบบนี้นะพี่นะ นี่ตามช่องทางที่ผมขึ้นเลยนะครับ ชอบสนใจรายการไหน หรือพี่ท่านใดอยากชมรูปเพิ่มเติมก็สามารถสแกน QR code ไลน์ตรงนี้ได้เลยนะครับนะ ส่วนพี่ FC ท่านใดนะครับไม่ได้เล่นไลน์ก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์โทร 099-236-3998 นะครับ นี่นะครับ รายการองค์ละ 300 นะครับ ส่วนช่องทางการชำระเงินเราก็มีบริการเก็บเงินปลายทางและแบบโอนนะครับนะ รายการองค์ละ 300 บาทนี่เก็บปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่ม 50 บาทนะครับ ขออนุญาตบวกเพิ่ม 50 บาทนะ ต่อไปนะครับ ต่อไปก็เป็นรายการองค์ละ 500 บาทนะพี่นะ เดี๋ยวผมต่อเนื่องเลยนะครับ ขออนุญาตต่อไปเป็นรายการองค์ละ 500 บาทนะพี่นะ รายการที่ 31 นะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อฉุย หน้ากากสีทองสวยๆแบบนี้นะพี่นะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ นี่รายการนี้ 500 บาทนะครับ รายการที่ 31 นะครับ ต่อไปรายการที่32นะครับ เป็นพระเหรียญ <coughs> เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐรุ่นแรกนะครับปี 2503 นะพี่นะ เป็นหน้ากากสีทองสวยๆแบบนี้นะครับ นี่ด้านหลังนะครับด้านหลังเป็นแบบนี้ นี่ มีตลับ1ใบเลี่ยมกันน้ำนะพี่นะรายการนี้500 บาทนะครับรายการที่32นะพี่นะ ต่อไปรายการที่33นะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมลงยาหน้ากากสีทองนะครับ เป็นลงยาหน้ากากสีทองนะนี่เป็น เหรียญนี่หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะพี่นะรายการนี้500 บาทนะครับรายการที่33นะครับ <coughs> ต่อไปรายการที่34นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรครับลงยาสีแดงหน้ากากสีทองสวยๆแบบนี้นะพี่นะ นี่นะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะ รายการนี้500 บาทนะครับรายการที่34นะพี่นะ ต่อไปรายการที่35นะครับ เป็นตะกรุดนะครับเป็นตะกรุดถักเชือกลงรักนะพี่นะเป็นตะกรุดถักเชือกลงรักเก่าๆนะครับนี่ไส้เป็นทองแดงนะพี่นะไส้เป็นทองแดง นะครับ ความยาวประมาณ3นิ้วนะครับความยาวประมาณ3นิ้วนะครับเป็นตะกรุดถักเชือกลงรักเก่าแบบนี้นะพี่นะ รายการนี้500 บาทนะครับรายการที่35นะพี่นะ ต่อไปรายการที่36นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเตารีดนะเป็นพระหลวงปู่ทวดเตารีดวัดช้างให้นะพี่นะ นี่เป็นเนื้อสำริดเก่านะครับเป็นเนื้อออกสำริดเงินเก่านะ นี่รายการนี้500 บาทนะครับรายการที่36นะครับ ต่อไปรายการที่37นะครับ เป็นพระเหรียญอุปชาอีนะพี่นะหรือเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะพี่นะ นี่ด้านหลังนะครับ2473นะด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ รายการนี้500 บาทนะพี่นะรายการที่37นะครับ ต่อไปรายการที่38นะพี่นะเป็นพระเหรียญหลวงพ่อกลั่นรุ่นแรกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับนี่ ด้านหลังนะครับด้านหลังแบบนี้นะมีตลับ1ใบพร้อมเลี่ยมกันน้ำสวยๆแบบนี้นะพี่นะรายการนี้500 บาทนะครับรายการที่38นะพี่นะรายการที่38นะครับ ต่อไปรายการที่39นะพี่นะ รายการที่39นะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโพสิตารามนะครับ ด้านหลังเป็นหนุมานเชิญธงนะครับเป็นหนุมานเชิญธง ปี2521นะพี่นะ นี่เหรียญสวยๆกระไหลทองสวยๆนะครับนี่ <coughs> รายการนี้500 บาทนะครับรายการที่39นะพี่นะ <coughs> ต่อไปรายการที่40นะครับ ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโพสิตารามนะ หลังหนุมานเชิญธงนะครับแต่องค์นี้เป็นเนื้อ อาบากล้านะพี่นะเป็นเหรียญเนื้ออาบากล้านะครับปี2521นะพี่นะนี่หนุมานเชิญธงนะพี่นะ สวยๆแบบนี้นะครับนี่รายการนี้500 บาทนะครับรายการที่40นะพี่นะ ต่อไปรายการที่41นะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อผางนะพี่นะเป็นพระเหรียญหลวงพ่อผางนะครับนี่นะครับนี่ ด้านหลังนะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะพี่นะปี12นะพี่นะนี่ปี12นะครับรายการนี้500 บาทนะครับรายการที่41นะพี่นะ ต่อไปนะครับรายการที่42นะพี่นะรายการที่42นะครับ เป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนนะเป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับนี่ ดูเนื้อเก่าๆนะครับเนื้อหาเก่าๆนะมีต่อโค้ดแบบนี้นะครับมีต่อโค้ดแบบนี้นะครับนี่ รายการนี้500 บาทนะครับรายการนี้500 บาทนะรายการที่42นะครับ ต่อไปนะครับรายการที่43นะพี่นะ เป็นพระเหรียญ หลวงปู่ทวดเม็ดแตงนะพี่นะเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับด้านหลังเป็นรูปอาจารย์ทิมแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเม็ดแตงนะพี่นะนี่ สวยๆแบบนี้นะครับ รายการนี้500 บาทนะครับรายการที่43นะพี่นะ นี่ ต่อไปนะครับรายการที่44นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับพิมพ์ฐานแซมนะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมเนื้อหา ประมาณนี้นะครับเนื้อหาเก่าดีนะพี่นะโอ้โหดูด้านหลังนี่ครับดูความเก่านะพี่นะมาพร้อมตลับสวยๆแบบนี้นะครับนี่ รายการนี้500 บาทนะครับรายการนี้500 บาทนะรายการที่44นะพี่นะ นี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตสักครู่นะครับ มาครับเราก็มาต่อกันนะพี่นะ ต่อไปรายการที่ 45 นะพี่นะ รายการที่ 45 นะเป็นพระหลวงปู่ทวดนะพี่นะ เป็นพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ นี่2497นะพี่นะเป็นพระเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ดูเก่าๆแบบนี้นะ รายการนี้500 บาทนะครับรายการที่ 45 นะพี่นะ ต่อไป รายการที่ 46 นะครับนี่ก็เป็นเนื้อว่านอีกหนึ่งองค์นะ เป็นพระหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับเป็นเนื้อว่านนะครับ2497นะพี่นะ ดูเนื้อเก่าดี เนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะครับนะ มาพร้อมตลับสวยๆนะพี่นะรายการนี้เอา500 บาทนะครับรายการที่ เดี๋ยวสักครู่46นะ ต่อไปรายการที่47นะครับ เป็นพระเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเนื้อทองแดงนะพี่นะ นี่ ด้านหลังนะครับนี่เลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะครับมีตลับ แล้วก็เลี่ยมกันน้ำนะครับ2467นะพี่นะ นี่รายการนี้500 บาทนะครับรายการที่47นะพี่นะ ต่อไปรายการที่48นะครับ เป็น หลวงปู่ไข่นะเป็นพระเหรียญหลวงปู่ไข่นะพี่นะ นี่ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะครับหลังเรียบแบบนี้นะพี่นะ นี่นะครับรายการนี้นะครับ500 บาทนะครับรายการที่48นะพี่นะ ต่อไปนะครับ รายการที่ 49 นะพี่นะ เป็นพระเหรียญหลวงปู่สุขนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ 2466 นะพี่นะ นี่ 2466 นะครับ นี่ มาพร้อมตลับเลี่ยมกันน้ำแบบนี้นะพี่นะ รายการนี้ 500 บาทนะครับ รายการที่ 49 นะครับ มา เราก็มาถึงรายการสุดท้ายนะครับ รายการที่ 50 นะพี่นะ เป็นพระสมเด็จปากน้ำนะครับ เป็นพระสมเด็จปากน้ำเคลือบชะแลกนะพี่นะ เป็นพระสมเด็จปากน้ำเคลือบชะแลกนะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะพี่นะ นี่นะครับ สวยๆแบบนี้นะ หน้าตาสวยนะครับ เคลือบชะแลกเดิมๆนะ รายการนี้เอา 500 บาทนะครับ รายการนี้เอา 500 บาทนะ รายการที่ 50 นะครับ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้นะพี่นะ นี่นะครับ นี่นะครับ วันนี้นะครับ ก็นำมาให้ชมทั้งหมด 50 รายการนะ พี่ๆท่านใดชอบสนใจรายการไหนก็อย่าลืมติดต่อเข้ามา หรือโทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์โทร 099-236-3998 ได้นะครับนะ เพียงแค่จดจำ EP และหมายเลข และก็จำรายการที่เท่าไหร่นะครับนะ ก็ราคาก็ตามที่บอกเลยนะครับ มีรายการองค์ละ 300 กับ 500 บาทนะครับนะ ส่วนวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ที่รับชมและโทรเข้ามาสอบถามหรือเช่าหากันนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ส่วนวันนี้ป้อมพระเครื่องพระเหมา ราคาแบ่งปันก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ